สิบ เรื่องเล่าโบราณ ความเชื่อที่น่าสนใจ ความเชื่อโบราณเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของคนไทยมาช้านาน เรื่องเล่าเหล่านี้มักเกี่ยวข้องกับธรรมชาติ วิญญาณ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น วันนี้เราจะมาเจาะลึก สิบ เรื่องเล่าความเชื่อโบราณที่น่าสนใจ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก ความเชื่อนี้มีที่มาจากความเชื่อเรื่องทิศทางของยมโลกที่อยู่ทางทิศตะวันตก การนอนหันหัวไปทางทิศนี้จึงอาจเป็นการเชิญชวนสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิต สอง ห้ามเคาะโลงศพ การเคาะโลงศพถือเป็นการรบกวนวิญญาณของผู้ตาย อาจนำมาซึ่งความโชคร้ายหรือความไม่สงบ สาม ห้ามทักเด็กแรกเกิดว่าน่ารัก ความเชื่อนี้เชื่อว่าการทักเด็กแรกเกิดว่าน่ารักจะทำให้เด็กมีอันตราย เช่น ถูกคุณไสยหรือภูตผีปีศาจมาเอาตัวไป สี่ ห้ามมองลอดหว่างขาในงานศพ การมองลอดหว่างขาในงานศพเชื่อว่าจะทำให้วิญญาณของผู้ตายตามมาหลอกหลอน ห้า ห้ามคนท้องไปงานศพ เชื่อว่าวิญญาณของผู้ตายอาจเข้าสิงเด็กในท้องได้ ทำให้เด็กเกิดมาไม่สมบูรณ์ หก ห้ามนกแสกมาเกาะบ้าน นกแสกเป็นสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องผีและความตาย การที่นกแสกมาเกาะบ้านจึงเป็นลางไม่ดี เจ็ด ห้ามเคาะจานเวลาทานข้าว การเคาะจานเวลาทานข้าวถือเป็นการไม่ให้เกียรติอาหาร และอาจทำให้เกิดความขัดแย้งในครอบครัว แปด ห้ามนอนใต้ต้นไม้ใหญ่ตอนกลางคืน เชื่อว่าใต้ต้นไม้ใหญ่จะมีวิญญาณอาศัยอยู่ การนอนใต้ต้นไม้ตอนกลางคืนจึงอาจถูกวิญญาณหลอกหลอน เก้า ห้ามตัดเล็บตอนกลางคืน การตัดเล็บตอนกลางคืนเชื่อว่าจะทำให้โชคลาภหายไป สิบ ห้ามทักทายกันตอนกลางคืน การทักทายกันตอนกลางคืนเชื่อว่าอาจเป็นการทักทายผี โดยเฉพาะถ้าเป็นการทักทายคนที่ไม่รู้จัก หมายเหตุ ความเชื่อเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความเชื่อโบราณที่หลากหลายของคนไทย การยึดถือหรือไม่ยึดถือขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล